พม่าได้รับเอกราชมกราคม 1948 เต็มไปด้วยปัญหาความวุ่นวาย เมื่อองซานผู้นำในการต่อสู้เพื่อเอกราชของประเทศเสียชีวิตจากการลอบสังหาร อูนุได้ขึ้นมาเป็นผู้นำพรรคสันนิบาตเสรีชนต่อต้านฟาสซิสต์แทน ในขณะที่พรรคตกอยู่ในสภาพที่แตกแยกทั้งเรื่องอุดมการณ์และนโยบาย ทั้งยังต้องเผชิญปัญหาใหญ่อย่างความขัดแย้งทางเชื้อชาติกับชนกลุ่มน้อยกลุ่มต่างๆ แม้อูนุจะได้รับความไว้วางใจจากประชาชนให้เข้ามาบริหารประเทศ แต่ปัญหาขาดเอกภาพภายในพรรคและการไม่ได้รับความร่วมมือจากข้าราชการประจำทั้งทหารและพลเรือน ซึ่งส่วนใหญ่มาจากชนชั้นสูง ตรงกันข้ามกับนักการเมืองที่มาจากครอบครัวระดับกลางทำให้เขาขับเคลื่อนประเทศไปอย่างยากลำบาก ในขณะที่กองทัพพม่าเมื่อผ่านการปฏิรูปขนาดใหญ่หลังสงครามกลางเมือง ขจัดทหารกะเหรี่ยงที่ตกทอดมาจากสมัยอาณานิคมออกไป ทำให้กองทัพเข้มแข็งเป็นเอกภาพยิ่งขึ้น เมื่อถึงปี 1958 รัฐบาลของอูนุไม่อาจรักษาเสถียรภาพของรัฐบาลไว้ได้ จึงต้องร้องขอให้กองทัพภายใต้การนำของนายพลเนวิน ให้เข้ามาเป็นรัฐบาลรักษาการอยู่ถึง2 ปี ก่อนจัดให้มีการเลือกตั้งทั่วไปในปี 1960 ซึ่งอูนุชนะการเลือกตั้งกลับเข้ามาเป็นรัฐบาลฟื้นฟูระบบรัฐสภาขึ้นอีกครั้ง อย่างไรก็ดีในวันที่ 2 มีนาคม ปี 1962 หรือพ.ศ. 2505 นายพลเนวินได้นำกำลังทหารพม่าเข้ายึดอำนาจของรัฐบาลอูนุที่มาจากการเลือกตั้งล้มล้างรัฐธรรมนูญ แล้วตั้งสภาปฏิวัติซึ่งประกอบขึ้นด้วยสมาชิกที่เป็นทหารเกือบทั้งหมด ภายใต้นโยบายปฏิรูปแบบสังคมนิยมและการโดดเดี่ยวตนเองจากสังคมโลกจนได้รับฉายาว่าฤาษีแห่งเอเชีย เนวินทำให้พม่ากลายเป็นหนึ่งประเทศที่ยากจนที่สุดในโลกในยุคทศวรรษที่ 1980 แม้ในด้านการปกครองคณะทหารจะประสบความสำเร็จในการยึดกุมอำนาจได้นานกว่า3 ทศวรรษแต่เศรษฐกิจของพม่าต้องถดถอยอย่างรุนแรงจากประเทศที่ส่งออกข้าวมากที่สุดในโลกกลายเป็นเพียงประเทศที่ผลิตข้าวได้เพียงพอสำหรับบริโภคภายในประเทศตนเท่านั้น การค้าและอุตสาหกรรมด้านอื่นๆก็หยุดนิ่งทั้งหมด สินค้าอุปโภคบริโภคกลายเป็นของหายากเกิดตลาดมืดไปทั่วจนไม่อาจคุมได้ ปัญหาการทุจริตยังทำให้ข้าราชการร่ำรวยขึ้นขณะที่ปัญหาความยากจนของประชาชนไม่ได้รับการเหลียวแลในวันที่เขาตายโลกจารึกชื่อเขาไว้ว่านายพลผู้ทำลายพม่า ซึ่งก็คือนายพลผู้ทำลายประเทศตัวเองนั่นเอง